สวัสดีครับ First Amp Pro Audio ครับ วันนี้ผมอยู่กับเซต สี่คูณสี่ ครับผม เบสนะครับ สำหรับตู้เสียงกลางนะครับ ดอกภาคจ่ายไฟของ power amp นะครับเนี่ยสำหรับเซตนี้ สองหมื่น ตัวนี้เป็นเซตเป็นตู้ J สิบห้า นิ้วนะครับผมสี่ใบนะครับเซตนี้เป็นเซต สี่คูณสี่ ก็มีตู้เบสสี่ใบนะครับผมกลางแหลมสี่ใบแล้วก็เป็นชุดนะครับมีเครื่องปรุงกับ power amp นะครับเซตนี้ก็จะได้อยู่นะครับผมเป็น mix ของ เอ็น จี เอส นะครับตัวนี้เป็นเจ็ด Channel นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับสำหรับร้องคาราโอเกะพระสวดมนต์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมี rack ไม้นะครับ rack ไม้ของเราเองครับ เอส เอ แกะสลักอย่างสวยแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ อี คิว สอง Channel นะครับแล้วก็เป็น crossover สามทางหนึ่งตัวนะครับ Power Amp เป็น ดี สาม เอ็กซ์ เอฟ เอ ของเรานะครับผมในเซตนี้นะครับราคาตัวนี้ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ บาทครับคือเอาไปเปิดพร้อมดังใช้งานได้เลยครับผมก็ถ้าจะเพิ่มจากนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับที่ลูกค้าจะต้องซื้อเพิ่มอาจจะเลือกเลือกกับเราได้ก็ได้ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน นะครับผม สองพัน กว่าบาทจนไปถึงเป็นหมื่นนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าต้องการสนใจนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตู้ J นะครับผมเบสสิบห้า นิ้วตัวนี้จะเป็นดอกคาเนะนะครับผมอ่าแล้วก็ตู้กลางแหลมก็จะเป็นเป็นหนึ่งสอง แอล เอส นะครับสำหรับตู้เสียงกลางนะครับดอกเสียงกลางจะเป็นดอกของวรรณลักษณ์นะครับเป็นตัวนี้เลยครับผมสิบสอง นิ้วตัวนี้นะครับผมแล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็นตองแปดของคาเนะตัวนี้ครับยังไงลองฟังเสียงดูครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็นเบสนะครับกลางแหลมเบสแล้วก็กลางแหลมนะครับแยกสลับ Channel Channel ไปนะครับ เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพของภาคจ่ายไฟของ power amp นะครับ ครับผมน้ำเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ บาทครับเอาไปทั้งชุดเลยฝากไว้ด้วยนะครับผมเซ็ต สี่คูณสี่ ครับตัวนี้ราคาถูกมากเลยนะครับผม มัน เขาเดี๋ยว ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะมีหลายๆท่านนะครับขอมาอีกพวกชุด สองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปด นะครับ หกคูณหก เดี๋ยวพวกเราจะทยอยทำคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยครับช่อง YouTube First Amp Pro Audio ครับติดตามทางเพจ Facebook First Amp Pro Audio แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ของคุณเอกพงศ์นะครับแล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก สี่ สอง สาม ห้า ครับของพี่ต้อมวัชรัตน์นะครับไงฝากด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ